สวัสดีค่ะ ดิฉัน Dr Fah Campbell นะคะ จากประสบการณ์ที่จบปริญญาเอกจากมหาลัยนิวคาสเซิลออสเตรเลียนะคะ แล้วก็ปริญญาโทจากมหาลัยศิลปากร แล้วก็ปริญญาตรีจากราชภัฏนครราชสีมานะคะ การสอนภาษาอังกฤษทั้ง 3 ที่นะคะ แล้วก็ได้มีประสบการณ์เป็นครูมัธยมมา 11 ปี จากนั้นก็ลาออกไปทำงานที่ต่างประเทศคือญี่ปุ่น 3 ปี แล้วก็มาเป็นอาจารย์มหาลัยอีก 10 กว่าปีนะคะ ซึ่งในระหว่างการเป็นอาจารย์มัธยมก็ได้เป็นอาจารย์แลกเปลี่ยน AFS ที่ประเทศอเมริกาปีหนึ่ง แล้วก็จากการที่ได้ไปศึกษาที่ออสเตรเลียและทำงานที่นั่น 5 ปี ก็ถือว่าเป็นผู้มีประสบการณ์ด้านภาษาอังกฤษพอสมควรนะคะ ดิฉันพบว่าที่เราเรียนมานะคะจากตัวเอง แล้วก็เท่าที่เห็นจากประสบการณ์ที่ผ่านมาพบว่าการสอนภาษาอังกฤษในบ้านเรานั้น มันยังผิดพลาดไปบางอย่างอยู่บ้าง เช่น คุณครูไม่ได้พาสอนออกเสียงอย่างถูกต้องเลย แต่พาสะกดพาท่องจำ เช่นนะคะคำว่า dog ก็พาจำ dog แต่ถ้าอยู่ต่างประเทศเลยเขาจะต้องพาสะกดก่อนให้ออกเสียงสระพยัญชนะให้ถูก เช่น d o g dog p i g pig อย่างนี้เป็นต้น ไม่ใช่พาท่องจำ pig pig หมูแบบนี้นะคะ ก็เลยพบปัญหานี้ก็เลยคิดว่า เออ ถ้าเราจะช่วยเด็ก ช่วยคนอื่นได้ให้พูดเก่งให้ออกเสียงถูก แล้วให้รู้สึกว่าภาษาอังกฤษมันง่ายอ่านออกเขียนได้ โดยไม่ต้องใช้แค่ความจำแต่มันเข้าใจเลยนี่จะทำยังไง ก็เลยไปศึกษาหนังสือเล่มนี้ค่ะ ของโจนาธานมาร์คส์นะคะ จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะคะ ดีมากเลย ดิฉันก็ได้กลั่นออกมาเป็นคลิปต่างๆนะคะ มีการสะกดคำแล้วก็มีการออกเสียงที่ถูกต้องตั้งแต่basic เลยค่ะ ตั้งแต่ขั้นประถมเลยนะคะ แล้วก็เอามาเป็นคลิป แล้วก็ได้รวบรวมคำที่คนไทยมักออกเสียงผิดที่เราไม่เคยถูกเน้นมาก่อน เช่นการออกเสียงท้ายพยางค์เทเดเคเป็นต้น หรือการออกเสียงพหูพจน์ เช่น s หรือ s เป็นต้น หรือการออกเสียง r เช่นคำว่า car ไม่ใช่ car bar ไม่ใช่ bar อย่างนี้เป็นต้นนะคะ มารวบรวมไว้ ถ้าท่านได้เรียนหรือว่าเอาไปสอนลูกสอนหลาน หรือว่าคุณครูเอาไปสอนเด็ก ก็จะได้รับอานิสงส์มากค่ะ เด็กก็จะเข้าใจมากขึ้น แล้วก็จะออกเสียงถูกต้อง มันก็จะเป็นสื่อให้ท่านเรียนรู้อย่างถูกต้อง แล้วก็จะเป็นสื่อให้ท่านเอาไปสอนเด็กได้เป็นบทๆ เพราะว่าครูได้ทำคลิปเป็นทีละจุดทีละจุดทีละเรื่องทีละประเด็น ท่านก็เอาไปสอนทีละประเด็นประเด็น หรือไปเรียนทีละประเด็นประเด็น จนจำได้เข้าใจค่อยไปประเด็นต่อไป เป็นคลิปสั้น ๆ ที่เราสามารถทำได้ทีละวันทีละวันวันละเรื่อง ประมาณเดือนหนึ่งท่านก็จะเก่งแล้วค่ะ แล้วมันก็จะเก่งไปตลอดและเข้าใจอย่างแท้จริง สนใจติดต่อมานะคะ ที่ทำนี้หวังเพื่อช่วยเหลือท่านจริง ๆ ค่ะ ให้ท่านเก่งภาษาอังกฤษเข้าใจภาษาอังกฤษ ไปเรียนเมืองนอกได้ ดูหนังฟังเพลงฟังละครเป็นภาษาอังกฤษได้หมด หรือแต่งงานกับชาวต่างชาติ ไปอยู่ต่างประเทศและพูดได้อย่างเข้าใจ และมีความสุขรู้สึกสบายใจ นะคะ ดิฉันคิดว่าคุณทำได้ค่ะสวัสดีค่ะ You can do it.